และวันนี้เกดก็จะพาไปแนะนำสินค้าแบรนด์ Cooler Master นะคะ มาค่ะ แล้วก็วันนี้แบรนด์ Cooler Master เนี่ยเขาได้ออกหูฟัง Gaming Headset ตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือ ตัวนี้ Cooler Master CH331 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านก็กลับมาอยู่กับเรา Soundproof Brothers นะคะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับเกตในช่วงเกตรีวิว และวันนี้เกตก็จะพาไปแนะนำสินค้าแบรนด์ Cooler Master นะคะ แต่ต้องเกริ่นก่อนว่าเจ้าแบรนด์ Cooler Master เนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นคอมคนไหนที่ไม่รู้จักเลยทุกคนต้องรู้จักแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะมาทำหูฟังเนี่ยเขาทำสินค้าประเภทเคส power supply แล้วก็ชุดระบบระบายความร้อนมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นคอมทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักแบรนด์นี้อย่างแน่นอนนะคะ มาค่ะ
Okay.
แล้วก็วันนี้แบรนด์ Cooler Master เนี่ยเขาได้ออกหูฟัง Gaming Headset ตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือ ตัวนี้ Cooler Master CH331 นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นหูฟัง Gaming Headset รุ่นใหม่ เป็นหูฟังแบบมีสายนะคะ Surround7.1 มีไฟ RGB ในตัวนะคะ ตัวนี้ให้ดูกันใกล้ๆก่อน แล้วก็ควบคุมด้วยระบบ controller เปิดปิดไฟที่สายนะคะ เปิดปิดไฟแล้วก็เพิ่มลดเสียงได้ที่สายเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะบอกถึงตัวคุณสมบัติต่างๆของเจ้า Cooler Master CH331 นะคะ คร่าวๆก็คือจะเป็น Surround7.1 นะคะ แบบมีไฟ RGB ที่ตัวหูฟัง หูฟังใส่สบาย แล้วก็พวก controller ควบคุมเสียงในตัวสายนะคะ ตรงนี้คร่าวๆจะประมาณนี้ คู่มือนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่คู่มือของ Cooler Master CH331 หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยในคู่มือเขาก็จะบอกถึงลักษณะต่างๆ วิธีการใช้เล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ ไมโครโฟนสามารถถอดได้นะคะส่วนเจ้าตัวหูฟังเราไปดูหูฟังตัวจริงกันดีกว่าค่ะ นี่คือหน้าตาของ Cooler Master CH331 นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ข้างหูฟังตรงนี้ที่ ear cup ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Cooler Master อยู่นะ แล้วก็ วัสดุของเขาจะเป็นอลูมิเนียมกับพลาสติกนะคะ เจ้าก้านหูฟังจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ส่วนวัสดุอื่นๆก็จะมีพลาสติกทำให้หูฟังตัวนี้เบา แล้วก็ headband ตรงนี้จะบุด้วยหนัง PU นะคะ หนังนิ่ม นี่มีฟองน้ำรองรับบริเวณศีรษะนะคะ เวลาใส่ก็จะได้ไม่กดหัวไม่เจ็บหัวนะ แล้วก็ ear cup ตรงหูจะเป็นหนัง PU เหมือนกัน หนังนิ่ม ตรงนี้คือนิ่มมาก ใส่สบายมาก เกดลองใช้ดูแล้วนะคะ ส่วนหูฟังปรับระดับได้นะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ไมค์บูม ลักษณะไมค์บูมจะเป็นแบบนี้ สามารถถอดไมค์ได้เป็นแจ็ค 3.5 นะคะ ไมค์จะเป็นแจ็ค 3.5 นะ ไมค์บูมเขาเนี่ยเคลมว่าเก็บรายละเอียดทุกการพูด แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวไมค์นะคะ ตัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เกดได้ลองเอาไปใช้คุยจริงๆแล้วก็พบว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ได้ยินจริงนะคะ แม้ว่าไมค์จะไม่ได้อยู่ใกล้ปากขนาดนี้ ออกไปอยู่อย่างนี้ คือก็ยังได้ยินแต่ความชัดเจนก็คืออาจจะเบาลงไปนะคะ แต่ก็ยังคนฟังก็ยังฟังรู้เรื่องนะคะ ตัวนี้ อันนี้ลองใช้จริงดูแล้วถ้าสวมก็จะลักษณะเป็นแบบนี้ แต่อย่างนี้ โดยปกติเจ้าไมค์ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ เวลาใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สายสำหรับต่อคอม ยาวประมาณ 2 เมตรนะคะ ตัวนี้ สายต่อคอมจะเป็นพอร์ต USB-A นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เวลาใช้งานจะมีไฟขึ้นที่บริเวณหูด้านข้าง เดี๋ยวเกดลองใช้ลองเปิดให้ดู นอกจากนี้นอกจากใช้ต่อคอมแล้วมันก็ยังใช้กับมือถือได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีสายแปลงนะ อันนี้สายแปลงสามารถหาซื้อได้ที่ตามร้านขาย Gadget ทั่วๆไปเลยนะคะ นี่เกดลองเสียบดูแล้ว นี่นะคะ นี่เห็นไหมพอใช้งานปุ๊บ มันก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้เลย สวยงามมาก อันนี้ในขณะเดียวกันนอกจากมือถือก็คือใช้กับคอมก็จะแบบเดียวกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ controller ของตัวเปิดปิดไฟเนี่ยจะอยู่ที่สายแบบนี้ เราก็สามารถเปิดปิดมันได้นะคะ นี่เลยกดเลื่อนลงปุ่ม off ปิดไฟ เท่านี้ไฟ RGB ก็จะดับไป แต่ถ้าใครชอบก็กดเปิดก็ได้ แล้วนอกจากนี้เจ้า controller ก็ยังมีปุ่มควบคุมเพิ่มลดเสียงนะคะ นี่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย บวกลบ แล้วก็ mute ไมค์กับลำโพงได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ วิธีใช้งานก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ driver อยู่ที่ 50 mm นะคะ ตัวนี้ แล้วก็หลังจากที่อธิบายการใช้งานไปคร่าวๆนะคะ กับเจ้า Cooler Master CH331 นะคะ ต่อไปเกดก็จะพูดถึงในเรื่องรายละเอียดของเสียงต่างๆนะคะ คือเกดอะลองเอาไปใช้เล่นเกมดูแล้ว ส่วนมากเจ้าหูฟังตัวเนี้ย มันจะให้รายละเอียดเสียงสำหรับเกม FPS ได้ค่อนข้างดีถึงดีมากเลยนะคะ คือเกดลองเอาไปใช้ดูอะมันให้เสียงที่ เสียงเครื่องบินหรือว่าเสียงฝีเท้า เสียงกระสุนในการเดินนะคะ คือค่อนข้างชัดเจนมาก ให้รายละเอียดชัดมาก แล้วก็บอกทิศทางได้ค่อนข้างแม่นยำนะคะ เวลามาทางด้านซ้ายขวาหรือว่าช่วงด้านหลังนะคะ ตัวนี้คือทำได้ดีมากจริง ๆนะคะ แล้วก็นอกจากเล่นเกมเนี่ย เกดก็ลองเอาไปใช้ในการดูหนัง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นหูฟัง Surround7.1 มันเลยให้ รายละเอียดเสียงที่ดี แล้วก็ทิศทางที่ดีเช่นกันนะคะ เวลาเกดใช้อะตอนที่ดูหนังเนี่ย เกดรู้สึกว่าเหมือนตัวเองนั่งอยู่ในโรงเลยนะ เพราะว่าเสียงแบบมันเหมือนมันบอกได้เลยอะค่อนข้างชัดมาก เวลามันโผล่ออกมาจากทางซ้ายหรือขวาหรือว่าด้านหลังอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างมีมิตินะคะ ตัวนี้ ซึ่งเกดก็มองว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมหรือดูหนังซื้อไปก็คุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวนี้เจ้า Cooler Master CH331 เนี่ยรับประกัน 2 ปีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เรามีตัวจริงอยู่ที่หน้าร้านด้วย ถ้าใครสนใจอยากลองคุณภาพเสียงก็สามารถมาลองได้นะคะ ที่ร้านก็จะมี เจ้าสายแปลงให้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการลองกับมือถือนะ เพราะตัวนี้ก็คือใช้ได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือด้วยถ้ามีสายแปลงนะคะ สามารถเข้ามาลองกันได้ค่ะว่าชอบไหม แล้วใส่สบายหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิว Cooler Master CH331 ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แสดงความเห็นต่างๆได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ คราวหน้าเกดจะพาไปชมหูฟังรุ่นใหม่ๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆจากเกดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ